สวัสดีค่ะนักเรียนคะมาพบกับครูหลิงนะคะในคาบวิชาวิทยาศาสตร์นะ เมื่อคาบที่แล้วนะคะเราได้เรียนในเรื่องของวัฏจักรของน้ำไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาดูนะคะว่าผลของวัฏจักรของน้ำนะคะที่มีต่อโลกของเราต่อสิ่งมีชีวิตต่อการดำรงชีวิตนะคะต่อสิ่งต่างๆบนโลกของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่นะเราจะครูหลิงจะให้นักเรียนดู PowerPoint นะคะในเรื่องของผลของวัฏจักรของน้ำครูหลิงมีงานนะคะที่จะให้นักเรียนทำก็คือสั่งเลยนะคะสั่งชิ้นงานให้กับนักเรียนทำซึ่งเรื่องที่จะให้นักเรียนทำนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำนี่แหละเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำนี่แหละ ซึ่งวัฏจักรของน้ำนั้นเนี่ยนะคะ นักเรียนจะต้องเตรียมอะไรฟังนะคะนักเรียนจะต้องเตรียม กระดาษร้อยปอร้อยปอนด์อ่ากระดาษร้อยปอนด์ครูหลิงขอกระดาษแข็งนะคะขอเป็นกระดาษแข็งสักหน่อย เพราะชิ้นงานนั้นนะคะ นะนักเรียนจะต้องวาดรูปแล้วก็ตัด วิธีการทำทำยังไงให้ชิ้นงานของเธอกลม นะคะ ครูหลิงอนุญาตให้เธอใช้จาน นะ จานใบจานจะมีมีอยู่ประมาณสองขนาดด้วยกัน จานใบหนึ่งใหญ่อีกจานใบหนึ่งเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะอ่ะดูตัวอย่างเลยว่าชิ้นงานที่ครูหลิงจะให้นักเรียนทำนั้นเป็นชิ้นงานในลักษณะไหนนะคะ สักครู่นะคะ อ่ะ ชิ้นงานค่ะนักเรียนค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ จะให้นักเรียนสร้างแบบจำลองอธิบาย การหมุนเวียนของน้ำในวัฏจักรของน้ำ ทีนี้นักเรียนฟังครูหลิงให้ดีนะคะ ฟังครูหลิงให้ดีนะคะ นะ นี่คือ สมมุติว่ากระดาษเนี้ยนะคะเป็นกระดาษร้อยปอนด์ของเธอ ฟังนะคะ เมื่อเธอเอาจานคว่ำลงไปแล้วเธอก็ต้อง ขีดตามรอยจานใช่ไหมมันจะเป็นทรงกลม ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเธอจะต้องแบ่งดูก่อนนะคะแบ่งอ่ะดูอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะดูตัวไส้ในมันก่อนมันจะต้องมีสองแผ่นประกบกันภาพนี้จะเป็นแผ่นนอกซึ่งสามารถหมุนได้นะคะสามารถหมุนได้อ่ะเดี๋ยวครูหลิงให้ดูอีกตัวหนึ่งอีกภาพหนึ่งมันจะเป็นไส้ในนะคะมันจะเป็นไส้ใน ซึ่งจะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะ ดูนะ ดูนะ ดูค่ะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะจะเป็นภาพนะคะอ่ะนักเรียนใช้ใช้ขนาดเดียวกันก็ได้นะคะ ใช้จานขนาดเดียวกันก็ได้ จะเป็นภาพที่อยู่ข้างใน มองดูดีๆนะ แล้วให้นักเรียนแบ่งนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วน โดยให้เท่าๆกัน เธอก็ตัดตืบมานะคะ ตืดใช่ไหม แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ เมื่อเธอได้ เมื่อเธอได้ตอนแรกมันเป็นกระดาษว่างใช่ไหม ทรงกลมนะคะ กระดาษว่างทรงกลม แล้วเธอก็เอามาแบ่งนะคะ โดยมีจุดศูนย์กลาง ฟังนะกายดูนะ ดูนะ หลังจากนั้นให้นักเรียนวาดภาพลงไปนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพลงไป วาดภาพลงไป วาดภาพลงไป ในส่วนแรก เห็นไหมว่าเขาแบ่งอีกส่วนหนึ่ง นักเรียนสังเกตไหมคะ เขาแบ่ง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะ มันจะมีส่วนเส้นนอกนะคะ แล้วก็เส้นข้างในนะคะ เส้นข้างนอกและเส้นข้างใน เส้นข้างนอกนี้ไว้ตัดให้เป็นทรงกลม ส่วนเส้นข้างในนั้นลากเป็นเส้นทรงกลมไว้ แล้วก็ลากเป็นสี่เหลี่ยม ถูกไหมคะ อ่า ไม่ใช่สี่เหลี่ยม ตัดครึ่งวงกลมสี่อันนี้ แล้วนักเรียนต้องวาดรูปใส่ลงไป ช่องแรกในช่องวงกลมน้อยให้วาดภาพนะคะ ให้วาดภาพ ระบายสีให้สวยงามนะ ถ้าใครที่ทำงานมาขี้เหร่ ระบายสีเหมือนเด็กอนุบาลครูหลิงจะไม่รับชิ้นงานนะ นะคะ ชิ้นงานสิบห้าคะแนน ครูหลิงจะไม่รับเลย ครูหลิงจะบอกทำมาใหม่ พวกเธอมีเวลาทำชิ้นงานตั้งหนึ่งเดือน ครูหลิงไม่ได้ให้เวลาน้อยนะคะ ให้เวลาเยอะ
โอเคไปดับ
เพื่อที่จะได้ทำนะคะ เพื่อที่จะได้ทำ ทีนี้นะคะ อย่างไร นะคะเพื่อนักเรียนจะได้ทำ ทีนี้เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วถูกไหมคะ นักเรียนก็ต้องดูดูตรงหัวข้อว่าภาพที่นักเรียนทำนั้นนะคะนักเรียนจะต้องเขียนเกี่ยวกับอะไร เห็นไหมคะเขาจะเขียนได้ มันก็คือพูดถึงว่าเอาในส่วนของอะไรคะของวัฏจักรมาเขียน นะคะวาดภาพแล้วก็เขียนบรรยายนี่คือไส้ในนะนี่คือไส้ในนะคะนี่คือแผ่นที่อยู่ข้างใน ทีนี้แผ่นที่อยู่ข้างนอกและตรงนี้เราจะนะคะเราจะใช้หมุด หมุดหมุดนี้หาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ที่ ร้านขายของยี่สิบบาท จะเป็นเหมือนหมุดทองเหลืองอะค่ะ แล้วมันจะมีขาโผล่ออกมา ใช่ไหมถ้าเราเอาหมุดแทงเข้าไป นะคะ แผ่นสองแผ่นเนี่ยมันจะประกบกัน นะคะและเอาหมุดแทงตรงกลางตรงนี้ ขาของมันข้างหลังเราจะดึงฉีกออกนะคะดึงฉีกออกแล้วมันจะทำให้แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองติดกันนะคะอ่ะอันนี้คือแผ่นที่สองนะ ทีนี้แผ่นแรกนะคะแผ่นแรกคือแผ่นอันแรกที่ครูหลิงให้นักเรียนดู ตัวนี้คือแผ่นที่เธอจะต้อง เอามาติดด้านนอก นะคะแผ่นนี้นะแผ่นนี้นะ อ่าแผ่นนี้ค่ะ แผ่นนี้คือแผ่นที่เธอจะต้องวาดภาพระบายสีแล้วก็เขียนคำว่าวัฏจักรของน้ำ เธอจะวาดภาพยังไงที่มันเป็นเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำไม่ว่า นะคะไม่ว่าเขียนให้สวยระบายสีให้สวย แล้วทีเนี้ยตรงนี้ค่ะ นะนักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้นักเรียนก็ต้องวัดนะลูกนะ วัดจำได้ไหมว่าแผ่นนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องวัดเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมคะ ฉะนั้นแผ่นนี้เมื่อเอามาทาบกับแผ่นที่อยู่ข้างล่างเราจะตัดออกซีกหนึ่งนี่ตัดซีกนี้ทิ้งไปเลยเห็นไหมคะกรรไกรตัดออก ตัดออกเมื่อตัดออกแล้วตรงนี้จะว่างใช่ไหม เมื่อตรงนี้มันว่าง นะคะมันก็จะกลายเป็นแผ่นที่มีลักษณะแบบนี้ใช่ไหม และแผ่นข้างใน นะที่เราวาดรูปแล้วก็เขียนต่างๆแล้วหมุดก็จะปักอยู่ตรงนี้ทะลุไปข้างหลังดูให้ดีนะสังเกตนะเวลาที่ครูหลิงพา พาทำ นะคะ หลังจากนั้น เมื่อ เราหมุนแผ่นข้างล่าง ภาพของทั้งสี่ใช่ไหมมันก็จะเลื่อนมาฉะนั้นภาพเนี่ยมันจะเลื่อนสมมุติว่าเรานักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับเมฆแล้วก็อธิบายว่าอ่าน้ำเมื่อไอน้ำระเหยขึ้นไปกลายเป็นเมฆใช่ไหม เมื่อเราเลื่อนปุ๊บภาพนี้ก็จะหายไป แล้วก็กลายเป็นภาพใหม่ที่นักเรียนแบ่งไว้ข้างในสีภาพนั้นน่ะ มันจะหมุนเวียนกันมา เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
เข้าใจเนาะ ใครไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจ นะคะ ทีนี้นะบางคนบอกว่า เอ๊ะ ไอ้คำว่าหมุดมันคืออะไรนะ หมุดมันคืออะไรนะ นะคะ เดี๋ยวครูหลิงจะให้นักเรียนดูคำว่าหมุด
ห้าสิบบาท โอ้โห แพงจริงๆ
ร้านยี่สิบบาทค่ะ มีขาย ดูนะ แป๊บหนึ่ง แฟ้มโลหะแบบแยกขานะคะ อันนี้ครูหลิง search เข้าไปมันก็เลยเจอใน Shopee อะนะ นะคะ ราคาพวกนี้มันราคาแพงนะ เห็นไหมคะ อันนี้ราคาแพงไม่ต้องไปซื้อนะ นะคะ ไปดูที่ร้านยี่สิบบาทมีนะคะ อาจจะไม่ใช่สีทองแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นสีเงินธรรมดา หรือว่าเป็นสีหลากสี เป็นสีอื่นก็ไม่ว่าค่ะ แต่มันจะเป็นหมุดแบบนี้ เมื่อเราแทงเข้าไปแล้วเราสามารถแยกขาได้ ขามันก็จะไปเป็นไงคะ นะทำให้อะไรคะทำให้กระดาษแข็งของเราอ่ะ ที่เราวาดภาพไว้อ่ะติดกันนะคะ ติดกัน งานของเราก็จะหมุนได้นะคะ หมุนได้นะ อ่า อันนี้ก็คือให้ดูนะคะ อ่าไหนใครไม่เข้าใจมีไหม ใครไม่เข้าใจมีไหม เข้าใจเนาะ เข้าใจนะคะ เพราะชิ้นงานตัวนี้นอกจากถ่ายรูปส่งแล้วนะครูเหลงต้องการชิ้นงานที่เป็นหลักฐานชิ้นงาน คิดว่าเราน่าจะได้มาเจอกันนะคะ น่าจะได้เปิด แต่ถ้าไม่ได้เปิดนะ ถ้าไม่ได้เปิดนะ นักเรียนก็ต้องเก็บไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าครูหลิงจะเก็บไว้เป็นหลักฐาน มันต้องมีละวันที่นักเรียนได้เปิดเนี่ยนะคะ นักเรียนก็นำมาไว้ให้คุณครูนะคะนะ เพราะอะไร เพราะข้างในครูหลิงจะยังไม่เห็นนะคะ ข้างในครูหลิงจะยังไม่เห็น ทีนี้ทำยังไงเวลาส่งงาน อันดับแรกค่ะ เมื่อวาดรูประบายสีเสร็จปุ๊บ เอาสองแผ่นมาวางติด มาวางแบบนี้ค่ะ ใกล้กัน ถ่ายรูปเลย นี่คือรูปที่หนึ่ง รูปอีกรูปหนึ่งคือประกอบเสร็จเรียบร้อย ฉะนั้นหนึ่งคนจะต้องมีรูปที่ส่ง คือหนึ่ง รูปที่วาดเสร็จทั้งสองอัน แล้วก็รูปที่เอามาประกบกัน แล้วก็นะคะ พร้อมใช้งาน โอเคไหมนะคะ
คุณลิงคะหนูหนูขอดูตรงที่เอาไว้ไอ้นั่นหน่อยค่ะ หน้าจอคอมหนูดับหนูก็เลยใช้โทรศัพท์แม่เข้า
อันไหน อันไหนคะ ตัวไหนล่ะ
Oppo เอหนึ่งห้าค่ะ
อันที่มันเป็น
หมุดนะเหรอ อันที่เป็นหมุดหรือว่าเป็นแผ่นงาน
เป็นหมุด
อันที่เป็นหมุด นี่ไง
แบบ
เออมันมันเป็นหมุดธรรมดานี่แหละนักเรียน อยู่ที่ร้านยี่สิบบาทมีนะคะ มันเป็นหมุดหมุดสองขาที่เวลาที่อ่าเราแทงเข้าไปสมมุติว่านักเรียนจะทำใช่ไหมนักเรียนก็ต้องดูว่ารูรูที่มันจะหมุนได้ นักเรียนก็เจาะเป็นกลมๆกลมแต่ว่าไม่ให้ใหญ่เกินหัวหมุดนะคะ ถ้านักเรียนเจาะบริเวณงานของนักเรียนแล้วใหญ่เกินหัวหมุด หมุดมันจะหลุดออกไปเลยนะ งานเธอจะไม่อยู่ติดกันนะคะ อืม นะคะ ฉะนั้นก็นักเรียนก็ต้อง อ่าใส่หมุดนะคะ แล้วก็มันจะหมุนได้นะคะ มันจะหมุนได้
คุณครูครับ ครูครับ ขอดูหน้าชิ้นงานหน่อยใหม่ได้ไหมครับ
โอเค
ผมผมจะแคปหน้าจอไว้
ได้ค่ะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวครูหลิงก็จะลงในกลุ่มไว้ให้นะ แต่ว่าถ้าจะแคปหน้าจอไว้ก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวครูหลิงก็จะต้องนะคะ
โอเคครับ โอเคครับ
ลบออกนะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวครูหลิงจะลงไว้ในอัลบั้มนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ
ครูครับอีกแผ่นหนึ่งครับ อีกแผ่นหนึ่งครับ
ครับผม แคปหน้าจอไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะ อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวครูหลิง เดี๋ยวครูหลิง อ่า แคปหน้าจอไว้ให้นิดนึงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บงานแป๊บหนึ่งนะ
แผ่นไม่มี
เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะ อ่ะ อีกแผ่นหนึ่งนะลูกเนาะ โอเค จริงๆงานนี้ไม่ยากนะคะนักเรียน แต่ที่สำคัญคือครูหลิงขอให้วาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ หรือบางคนอาจจะอยาก
เข้ามาอะไร
หรือบางคนอาจจะอยากจะวาด นักเรียนก็ search เข้าไปดูใน Google ได้นะนะคะ ดูใน Google ได้นะคะ ว่าเออวาดภาพแบบไหนดีเนาะเอามาทำแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าทำแบบเออทำไปงั้นๆมาส่งนะไม่เอานะคะ ทำให้สวยนะคะทำให้สวยงามเนาะ โอเค เข้าใจหรือยัง งานที่ให้ทำเข้าใจหรือยัง
คุณครูครับ
ครับผม
เออ ให้วาดได้อย่างเดียวใช่ไหมครับ ห้ามปริ้นเหรอครับ
อยากปริ้นเหรอ อยากปริ้นก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับหนูเลยแต่ว่าฟังนะแต่เวลาที่ปริ้นออกมาแล้ว
โอเคครับ ครับ
หนูจะต้องติดกระดาษให้เนียน เพราะอะไร เพราะถ้าหนูติดกระดาษไม่เนียน ไม่เนียนนะคะ มันจะทำให้เวลาที่เราหมุนแผ่นด้านบนอ่ะ มันจะไปถูกับแผ่นด้านล่าง ทำให้แผ่นด้านล่างขาด โอเคไหม แต่ถ้าหากว่าหนูวาดเนี่ย งานมันจะเป็นชิ้นเดียวกันไปหมดเลย แต่เวลาเขียน นะเขียนจากลายมือตัวเองเอานะคะ นะ เขียนจากลายมือตัวเอง นะคะ อ่า จะได้แบบว่าเออได้ลงลงมือทำหน่อยนะไม่ใช่ว่าเอออยากจะปิ้นอย่างเดียวเลยไม่เอานะคะมันจะได้แบบเห็นแล้วก็ก่อนจะเขียนก็ต้องให้มันสวยๆหน่อยนะคัดคัดลายมือสักหน่อยใครรู้ตัวว่าลายมือไม่ค่อยสวยก็คัดนิดนึงนะคะเพราะว่าชิ้นงานนี้นะชิ้นงานนี้ก็ เป็นคะแนนนะคะ นะคะดังนั้นก็ ให้นักเรียนทำเลยในเมื่อเราเรียนอยู่แล้วก็สั่งงานไปเลยโอเคเนาะ มีใครมีคำถามไหมคะครูหลิงจะออกจากหน้านี้แล้วเพราะว่าจะจะเข้าในส่วนของผลนะคะที่เกิดขึ้นจากวัฏจักรของน้ำแล้ว มีใครมีคำถามไหม โอเคถ้ามีคำถามก็ค่อยถามนอกนอกรอบแล้วกันเนาะครูหลิงจะ stop share นะคะ อืมโอเค อ่ะทีนี้นะคะเราจะมาดูต่อไปเนาะนะคะในเรื่อง วิทยาศาสตร์ของเราใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วในส่วนของนักเรียนค่ะแล้วในส่วนของงานนะคะเหมือนกันค่ะนักเรียนซื้อหมุดแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนจะได้ใช้ใน นักเรียนจะได้ใช้ในส่วนของวิชา สุขศึกษาด้วยเหมือนกันวิชาสุขศึกษานะคะพอถึงเรื่องที่ครูหลิงจะสอนนะคะครูหลิงก็จะแจ้งให้กับนักเรียนทราบว่านักเรียนจะได้ทำนะคะจะได้ทำนะก็ใช้หมุดเหมือนเดิมนะคะใช้ตัวหมุดนี่แหละซื้อครั้งเดียวนักเรียนก็ได้ใช้ในหลายวิชาแล้วนักเรียนค่ะชิ้นงานเนี่ยได้ใช้ในทุกทุกรายวิชาเลยนะคะทุกรายวิชาจะสั่งสั่งชิ้นงานนักเรียนนะคะนักฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง ยังไงคะนักเรียนก็ต้อง ตั้งรับนะเพราะชิ้นงานเราเรียนกันอยู่สิบ กว่าวิชา นะคะนอกจากบูรณาการก็คือศิลปะกับการงานนะก็คือมีหนึ่งชิ้นนะคะ อ่าฉะนั้นนักเรียนก็ต้องตั้งใจนะคะรีบทำรีบทำให้เสร็จนะคะอย่างวิชาของครูเนี่ยนักเรียนทำแป๊บเดียวก็เสร็จเพียงแต่ว่าใส่รายละเอียดถ้านักเรียนไม่อยากทำงานซ้ำสองทำงานชิ้นแรกให้ดีนะคะ ทีนี้ ขนาดล่ะ นะ จานนะจานข้าวนะ โอเคไหมครูหลิงต้องการใหญ่ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรนะเอาเอ่อถ้วยกาไก่น้อยๆมาครอบแก๊บเนี่ยไม่เอานะคะ เอานะเอาจานใหญ่นะคะเอาจานใหญ่แล้วกระดาษขอเป็นกระดาษแข็งทั้งคู่ไม่เอากระดาษอ่อน นะเพราะถ้าเป็นกระดาษอ่อนเนี่ยมันทำชิ้นงานแล้วมัน มันไม่ได้นะคะมันไม่แข็งมันไม่แข็งมันไม่ไม่คงรูปฉะนั้นขอเป็นกระดาษแข็ง นะคะ แล้วชื่อชั้นเลขที่เขียนให้ชัดเจนเลยนะคะ ชื่อชั้นเลขที่เขียนให้ชัดเจนด้านหน้าเลยนะคะด้านหน้าเลยโอเค อ่ะทีนี้เราจะมาสู่เนื้อหาของเรานะคะ อ่ามาสู่เนื้อหาของเราเนาะ อ่า อันนี้ก็ในเรื่องของน้ำนะคะเหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า
โรสได
อ่ะ ในเรื่องของวัฏจักรของน้ำนะคะนักเรียน อ่านะ แน่นอนว่าอันนี้ทวนนะคะวัฏจักรของน้ำ นะคะ มีขั้นตอนการเกิดอย่างไรบ้างใช่ไหมคะเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะนำไปเขียนนะคะมันก็จะมีสี่ขั้นตอนใช่ไหมนะคะได้รับนะพลังงานจากดวงอาทิตย์ทำให้น้ำกลายเป็นไอ เมื่อน้ำกลายเป็นไอเสร็จแล้วน้ำก็จะทำให้เกิดเมฆซึ่งมีการควบแน่นใช่ไหมคะอ่านะคะนักเรียนก็ ลงในส่วนของ คำบรรยายไปนะคะนะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่เห็นไหมนะคะวัฏจักรของน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะ อะไรบ้างที่มีผลต่อนะคะ อ่าปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดวัฏจักรของน้ำใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูว่า ผลนะคะที่ทำให้วัฏจักรของน้ำนั้นนี่นะคะนะเกิดขึ้นนะคะเกิดจาก วัฏจักรของน้ำนะคะทำให้เกิดผลอะไรกับสิ่งมีชีวิตหรือโลกของเราก็หนึ่งยังไงคะถ้ามีวัฏจักรของน้ำนักเรียนคิดว่า เราได้ประโยชน์อะไรจากวัฏจักรของน้ำ กายนรีการนันทวดีพาหงเปิดกล้องค่ะ อืม จักจะปิดทำไมเนาะ เลขที่สองเกียรติคุณทำไมกล้องมันส่องไปที่รู ดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์คะ มันส่องไปที่ดวงอาทิตย์เลยนั่นน่ะนะ เกียรติคุณอยู่ไหมคะสกอตหนึ่งสกอตสอง ตกลงสกอตมาไหมนี่ สกอตค่ะ เรียกสกอตสามครั้งสี่ครั้งแล้ว แสดงว่าไม่อยู่ใช่ไหมคะ
โอ้โห
สกอตอยู่ไหม
พูด
ทำไมไม่เห็นหน้าสกอตครับ ครูเห็นแต่
พระอาทิตย์
เออดวงอาทิตย์ส่องตาอยู่เนี่ย อืม
เมื่อกี้ไปห้อง
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วไหนล่ะหน้าหนูน่ะ ไหนล่ะหน้าสกอตน่ะ
เล็กโอ
เปิด
โอ้โห
อืม อ่ะ ผลของการเอ่อผลของการเกิดวัฏจักรของน้ำนะคะ ก็คือประโยชน์ที่ได้จากวัฏจักรของน้ำหนึ่งก็คืออะไรคะ น้ำหมดไปจากโลกไหม
โอ้เวลาจะหมดแล้ว
น้ำหมดไปจากโลกไหมคะ
ไม่ มัน
น้ำไม่หมดไปจากโลก เพราะว่าเป็นไงคะน่ะมันเดี๋ยวหน่อยก็ตก
มันจะอยากของน้
ตกแล้วก็ขึ้นไปใหม่ก็ตก ตกก็ขึ้นไปใหม่แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่คือประโยชน์ของมัน แล้วเมื่อมีวัฏจักรของน้ำก็เกิดการเกิดฝนตก ก็ทำให้เป็นไงคะ น่ะไม่ได้เกิดความแห้งแล้งใช่ไหมคะ
ำไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีเนี่ย
อ่า
ไม่จับ
นะคะ แล้วก็สร้างอะไรคะ เมื่อมีวัฏจักรของน้ำก็ทำให้ไอน้ำมีไอน้ำในอากาศใช่ไหมคะ สูง มีไอน้ำในอากาศทำให้เกิดความชุ่มชื้นใช่ไหมคะนะ แล้วก็ฝนตกก็ทำให้ต้นไม้พืชพันธุ์นะ มีอาหาร
สองสองคนอยาก
นะคะ มีอาหารที่
มนุษย์มีสองสองคนโอ้โห
มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ก็แน่นอนเมื่อไหร่ที่ฝนไม่ตกนะคะ ก็เกิดความแห้งแล้งก็เกิดเดือดร้อน แต่ นะคะผลเสียนะที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าหากว่าเกิดฝนตกมากจนเกินไปก็เกิดน้ำท่วมใช่ไหมคะ ซึ่งการที่มันจะเกิดวัฏจักรของน้ำเป็นไปอย่างนะสมดุลกับธรรมชาติหรือเปล่านั้นเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ตัวเรามนุษย์ทุกคนที่จะต้องช่วยเหลือกัน สมัยก่อนนั้นเนี่ยนะคะไม่มีเหตุการณ์ร้อนเกินไป หรือว่าน้ำท่วมหรืออะไรนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าสภาพ ภูมิอากาศสภาพอากาศนั้น มันเย็นสบายมันพอเหมาะ แต่ปัจจุบันมนุษย์เรานี่แหละนะคะที่ทำลาย นะคะที่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะทำให้เกิดมลภาวะมลพิษต่างๆ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หิมะละลายนะคะลงมาน้ำท่วมอุณหภูมิที่สูงขึ้น นะคะแล้วก็ เป็นไงคะเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นแต่นะคะตอนกลางคืนนะก็จะมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นนะคะ นะเมื่อเมื่อเช้าเนี้ยครูหลิงได้อ่านข่าวแป๊บๆนะยังไม่ได้อ่านข้อมูลชัดเจนนะใครสนใจนักเรียนลองไปติดตามดูเขาบอกว่า นะ ประเทศไทยมีโอกาสที่จะเกิดหิมะได้นะเนื่องจากว่าสภาพสภาวะนะคะของ อ่าบรรยากาศนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ นะอันนี้ยังข่าวยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะเพราะว่าครูหลิงเห็นพาดหัวข่าวแวบๆนะคะนักเรียนก็ลองไปดูเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า ตอนใต้ของจีนนะคะมันมีอิทธิพลมาจากตอนใต้ของจีนนะอันนี้เราต้องกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะคะไปดูข้อมูลที่ชัดเจนนะอันนี้แค่แค่ แค่มาเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่ายังไม่ใช่ข้อมูลที่ชัดเจนนะเพราะว่าครูหลิงยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดของข่าวนั้นก็คือเมื่อเช้าเปิดนะคะดูแล้วก็เห็นเขาพาดหัวข่าวนะคะแต่ว่าครูหลิงยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าอยากดูอย่างอื่นก่อนนะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะตกลงสุรุตกับพาหุงนี่ไม่เปิดกล้องนะครูหลิงก็จะได้ ไม่เช็คชื่อให้นะคะ อืมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนักหนาในเรื่องนี้ต้องบอกแล้วบอกอีกเนาะ เอาล่ะอ่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย จ้ะ
บ๊ายบายครับ
บายค่ะ